بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ข้าพเจ้า อิหม่าม สนิทอับดุลลา ตำแหน่งหน้าที่การงาน ก็ รู้ๆกันอยู่ เพราะตอนนี้มันไม่ค่อยมันไม่ค่อยสบาย กับปล่อยให้กอเตบ ก็เป็นหน้าที่รองมีตำแหน่งรองดำเนินการจัดการ เรื่องของการ เรื่องของเดือน Ramadan หน่วยงานก็คือว่ารับหน้าที่ ปฏิบัติงาน ของสัปบุรุษ แล้วก็หน้าที่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้วางระบบเอาไว้ว่า ข้าพเจ้าเป็นตัวแทนของหน่วยงาน หน่วยงานคือสัปบุรุษ ขอแสดงความยินดีต่อพี่น้องมุสลิมผู้ศรัทธาทั้งหลาย ที่ทำหน้าที่ถือศีลอดตามบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างเคร่งครัด ด้วยความอดทน ต่อความหิวความกระหาย การควบคุมอารมณ์ ให้บริสุทธิ์ตลอดระยะเวลาแห่งการถือศีลอดในเดือน Ramadan ที่มีเกียรตินี้ จนสามารถเอาชนะอารมณ์ไฟต่ำของตนเองตามพระประสงค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นอย่างดี เพราะฉะนั้น ในโอกาสนี้ ข้าพเจ้าก็ขอเตือนพี่น้องมุสลิมที่เคารพทั้งหลาย ว่า ในเดือน Ramadan มีอยู่ คืนหนึ่ง ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะให้ผลบุญ มากมายมหาศาล ถ้าใครทำ ในคืนนั้น จะได้ผลบุญ พันเดือนเท่ากับพันเดือน เราตอบแทนให้พันเดือนก็เท่ากับแปดสิบปีแปดสิบหกปีสี่เดือน เพราะฉะนั้นถ้าเราเจอในคืน Ramadan ในผมก็ว่าแค่ว่า หกสิบปีเจ็ดสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย บางทีก็เจอบางทีก็ไม่เจอ อันนี้ถ้าเมื่อเมื่อเจอแล้วเราต้องขอดุอา อันนี้ว่าจะเจอตอนไหนอะไรตอนไหนนี่เราลำ เราเป็นผู้ประทานให้เอง ฉะนั้น ข้าพเจ้าขอถือโอกาสตอนนี้ขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดรับผลแห่งการปฏิบัติ คุณธรรมด้วยการทำความดี ของทุกท่าน ได้ส่งผลให้ท่านและครอบครัวได้รับความโปรดปรานเอาด้วยความสุขสันติได้รับริสกีที่อัลลอฮฺมีความปรารถนารวมถึงความสำเร็จ แห่งโลกหน้าทุกประการเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าขอบคุณทุกท่านหนึ่งไม่ว่าจะเป็นหน่วยงาน ทางตอนเย็นโฆษกก็ดี หน่วยงาน สำหรับ การเป็นอิหม่ามละหมาดตะรอเวียก็ดีละหมาดอิชาก็ดีแล้วก็กระทั่งการบรรยายคนที่รับผิดชอบบรรยายงานต่างๆ เอาความรู้ มาเผยแพร่ ในเดือน Ramadan ทุกหน่วยงาน ที่ทำไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของการเลี้ยงอาหารก็ดีทุกอย่าง เพราะฉะนั้น สิ่งต่างๆเหล่านี้ ก็ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดตอบแทนความสันติสุขความ บรมสุขก็แล้วกัน ให้กับ บรรดาผู้ที่สละเวลาที่มีค่าของท่าน ต่างๆเหล่านั้นมาทำประโยชน์ตรงนี้ เพื่อ ได้รับผลบุญแห่งเดือน Ramadan ทั้งสิ้น แล้วก็ มีอยู่ประเด็นหนึ่งว่าเราจะทำอย่างไร เดี๋ยวจะสอนลูกสอนหลานของเราว่าให้มาติด Ramadan นะ ว่าฝึกกันมาตลอดหนึ่ง สอนลูกให้ถือศีลอดบางทีพ่อแม่ก็ถือไม่ถือลูกถือ บางทีก็ถือวันหนึ่งเอาวันหนึ่ง ครึ่งวันสองวันไปรวมเป็นวันหนึ่งอย่างเงี้ย มาใช้เวลากันมาตลอดฝึกกันไปสัมภาษณ์กันไปอะไรกันไป บางทีพ่อแม่ ถึงว่าสมัยก่อนมีคนเขาทำบุญ ทำบุญแล้วก็ ให้เด็กไปอยู่ที่เนี่ยพ่อแม่กับเด็กรวมกันพอถึงเวลาละศีลอด ก็แยกเด็กออกไป เด็กออกไปที่หนึ่ง แล้วก็พอถึงเวลาละศีลอดตุม ลูกกับพ่อไม่ตรงกันไงมันไม่ได้คุยกันไว้ก่อน ผลสุดท้าย ลูกก็ บอกคนที่รับมาบ้านละศีลอดน่ะ พ่อก็ไม่บวชเหมือนกันมันไปอยู่รวมพวกกันที่นั่นได้ไงอันนี้พ่อก็อายสิพ่อได้คุยกันไว้ก่อนใช่ไหม นั่นแหละ แต่นี้สิ่งต่างๆเหล่านี้เราก็ควรจะฝึก ฝึกกันไว้อย่างว่า สัมภาษณ์ทุกวันนะดี ทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราทำมันเป็นขั้นตอนฝึกเด็กๆนะฝึกได้ท่านเนี่ยอย่างแถวเนี้ย ถามว่าสมัยก่อนเนี่ย ผมมาอยู่เนี่ย เดือนบวช พอถึงเวลาเนี่ย ตื่นเช้ามานี่ควันขโมงเลย ผมเลยไปคุยกับทางบ้านโอ้มันอย่างนี้เอง ถึงเวลา มีเฉพาะเกาะสุเหร่าเลย นั่นนี่มีแต่ควันขึ้น นะเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ขอฝากนะ เราพี่น้องมุสลิมที่เคารพทั้งหลายหรือผู้ที่มาละหมาดญะมาอะห์ทุกคืนก็ดีเพราะฉะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำไปนั่นเนี่ย เพื่อ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ตอบแทนให้ทุกอย่างนะ เพราะฉะนั้นมันก็มีอยู่สองสามเรื่องนะกันนะ บิดามารดาก็อบรมสอนสอนลูกให้ถือศีลอด อายุเท่าไร อายุเท่าไรควรจะทำ เท่าไรควรควรทำควรหัดฝึกหัด แล้วทุกวันนี้นะ ชื่อบิดามารดานะเขามาสอบอันนั้นเขามา มาคุยกันที่มัสยิดอะไรก็ก็สัมภาษณ์กันไปอะไรกันไป มีการเรียนศาสนาการละหมาดการถือศีลอดได้อย่างสม่ำเสมอเพียงใดนั้นเป้าหมายสูงสุดเพื่อที่ผู้ปกครองอยากเห็นอนาคตของลูกคนนี้คนนั้นเป็นเช่นไรนั้น ก็ให้เราติดตามให้เราฝึกกันต่อไปนะ แล้วก็ นั่นแหละนะเพราะว่า Ramadan ก็จะจากไป อะไร Ramadan เราควรจะคิดถึงว่าโอกาสข้างหน้าอย่างกับ Ramadan ปีนี้ คนที่มันไม่เจอ Ramadan ปีนี้หลายคน ทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะเกือบสามสิบคน จาก Ramadan ไป นะแล้วก็ แล้วเราจะหวังแล้วว่าปีข้างหน้าเราจะอยู่ถึงหรือเปล่า นะ นะถ้าว่าถึงอัลฮัมดุลิลละห์ เราก็ตอบแทนเราแต่ว่าทำไม่ถึงก็ มันมันก็ยังว่าเป็นงานของพระเจ้านะ อันนี้ข้อสำคัญก็อย่างว่าไลลาตุลกอดนั่นเวลาก็มีเวลาไม่กี่วันแล้ว มาถึงเราติดตามกันนะทั้งคืนแล้วก็ดูมันว่าได้ข่าวว่าจะมีการอิติกาฟที่มัสยิดด้วย ก็ขอส่งเสริมงานนี้ให้มันมีมีตลอดไปนะ แล้วก็ ก็ขอสุดท้ายนี้ข้าพเจ้าขอโอกาสถือโอกาสนี้ขอดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้โปรดประทานผลบุญแห่งการปฏิบัติคุณธรรมต่างๆนะความดีต่างๆทุกท่านตลอดจนกระทั่งผู้ที่มาละหมาดญะมาอะห์หรือละหมาดตะเราะวีห์ในเวลากลางคืนนะ ก็ขอตะอาลาให้ได้ผลผลให้ได้รับ บางครอบครัวโปรดประทานด้วยความสุขสันติได้รับซิกีที่ท่านมาปรารถนาตามปรารถนาทุกสิ่งตามความสำเร็จแห่งโลกนี้โลกหน้าทุกประการ พระเจ้าขอดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและครอบครัวท่านทุกท่าน ได้รับความสุขสันติในวันตรุษอีดิลฟิตรีก็ใกล้จะมาถึงแล้วซึ่งถือเป็นวันจุฬาสำนักจุฬาประกาศให้ดูเดือนวันที่ สามสิบ ที่สามสิบนะ สามสิบตุลาประกาศแล้วให้ดูเดือนวันที่สามสิบมันดุดอีดิลฟิตรีซึ่งถือเป็นโอกาสวันรื่นเริงจากการกระทำความ ดีตลอดหนึ่งเดือนที่ผ่านมาและให้มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์ได้รับสกีที่ดีและมีครอบครัวที่ อบอุ่นน่ารักตลอดไป อัลฟาติฮะห์ بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا مولانا محمد الله الحمد لله من حمد الحامدين حمد الشاكرين حمدا يوافيك عزيزا ربنا لك الحمد كما ينبغي لعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا من الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتقضي لنا جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات والرجات والحياة بعد الممات وعلى آله وصحبه وسلم كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل لنا هذا جمعا مرحوما تفرقا معصوما لا مسينا مقصرنا وعاملنا ولا تولنا ولا مانا ولا من يتبعنا سقيا ولا مطرودا ولا محروما يا مولانا يا رب العالمين. اللهم افتح لنا ولهم باب الخير والبركة باب النعمة والقوة والسلامة وباب المحبة سعادة. اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم باركنا وباركنا في شعبان بلغنا Ramadan يا الله مولانا يا رب العالمين. اللهم اتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأجداد جدات مشايخنا ولأولادنا والزوجات أقربائنا جيراننا ولجميع المسلمين من النار يا الله يا مولانا يا رب العالمين. بجودك آمين. اللهم إنا في هذه الليلة الشهر الشريفة المباركة Ramadan من الشهداء المقبولين ولا تجعلنا من الأشقياء المردود عندك أجمعين. فذكر واعف عمن يقول آمين آمين يا الله يا مولانا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا ذرياتنا وربنا وتقبل دعاء. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد رب صل عليه وسلم.
ด้วยพระนามของอัลเลาะห์ ผู้ทรงเมตตาปราณียิ่ง อัสสลามุอะลัยกุม ข้าพเจ้านายสุพจน์ ล่าจำศีลผู้อำนวยการเขตสะพานสูง กรุงเทพมหานคร ข้าพเจ้าเป็นตัวแทนของข้าราชการ บุคลากร และพี่น้องประชาชน ของเขตสะพานสูง ขอแสดงความยินดีต่อพี่น้องมุสลิมผู้ศรัทธา ทั้งในเขตสะพานสูง และในเขตของมัสยิดยามิลุนอิบาดะห์แห่งนี้ทุกท่าน ที่ทำการถือศีลอด ตามบัญญัติของอัลเลาะห์อย่างเคร่งครัด ด้วยความอดทนต่อความหิว ความกระหาย การควบคุมอารมณ์ให้บริสุทธิ์ ตลอดระยะเวลาในเดือน Ramadan ที่มีเกียรตินี้ จนสามารถเอาชนะอารมณ์ใฝ่ต่ำของตนเอง ตามประสงค์ของอัลเลาะห์ได้เป็นอย่างดี ข้าพเจ้า ถือโอกาสนี้ ขอดุอาต่ออัลเลาะห์ ได้โปรดรับผล แห่งการปฏิบัติคุณธรรม ด้วยการทำความดีของทุกท่าน ได้ส่งผลให้ท่านและครอบครัว ได้รับความโปรดปราน ด้วยความสุข ความสันติ และได้รับริสกีที่ท่านปรารถนา รวมถึงความสำเร็จ แห่งโลก แห่งโลกหน้าทุกประการ ขอดุอาให้ทุกท่านและครอบครัว ได้รับความสันติสุข ในวันตรุษอีดิสฟิตรี ซึ่งถือเป็นวันรื่นเริง จากการกระทำความดีตลอดหนึ่งเดือนที่ผ่านมา ให้มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์ ได้รับริสกีที่ดี และมีครอบครัวที่อบอุ่น น่ารักตลอดไป
อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีครับ ผมนายอภิวัฒน์เรืองมนตรี ผู้อำนวยการโรงเรียนสุเหร่าลาดบัวขาว ขอเป็นตัวแทนข้าราชการครู นักเรียน และบุคลากรโรงเรียนสุเหร่าลาดบัวขาว ขอแสดงความยินดีต่อพี่น้องชาวมุสลิมผู้มีศรัทธา ที่ทำการถือศีลอด ตามบัญญัติของอัลเลาะห์อย่างเคร่งครัด ด้วยความอดทนต่อความหิว ความกระหาย การควบคุมอารมณ์ให้บริสุทธิ์ ตลอดระยะเวลาแห่งการถือศีลอดในเดือน Ramadan อันมีเกียรตินี้ จนสามารถเอาชนะอารมณ์ใฝ่ต่ำของตนเองตามความประสงค์ของของอัลเลาะห์ได้เป็นอย่างดี ข้าพเจ้าขอถือโอกาสนี้ขอดุอาต่ออัลเลาะห์ ได้โปรดรับผลแห่งการปฏิบัติคุณธรรม ด้วยการกระทำความดีของทุกท่าน ได้ส่งผลให้ท่านและครอบครัว ได้รับความโปรดปราน ความสุข สันติ ได้รับปัจจัยยังชีพที่ท่านปรารถนา รวมถึงความสำเร็จแห่งโลกหน้าทุกประการ ขอดุอาให้ทุกท่านและครอบครัว ได้รับความสุขสันติในวันตรุษอีดิลฟิตรี ซึ่งถือเป็นวันรื่นเริงจากการกระทำความดีตลอดหนึ่งเดือนที่ผ่านมา ขอให้มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์ ได้รับปัจจัยยังชีพที่ดี และมีครอบครัวที่น่ารักอบอุ่นตลอดไป สวัสดีครับ
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ข้าพเจ้าคุณครูชาริฟะห์ มูฮัมหมัดตอเฮดหัวหน้าศูนย์พัฒนาเด็กก่อนวัยเรียน ชุมชนมัสยิดยามีลุนอิบาดะห์ลาดบัวขาว ขออนุญาตเป็นตัวแทนคณะครู เจ้าหน้าที่นักเรียนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ขออวยพร ให้กับพี่น้องมุสลิมผู้ศรัทธา ที่ทำการถือศีลอดตามพระบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยความเคร่งครัด จนสามารถเอาชนะอารมณ์ใฝ่ต่ำของตนเองตามพระประสงค์ของอัลลอฮฺตะอาลาได้เป็นอย่างดี ข้าพเจ้าขอถือโอกาสนี้ขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้โปรดรับผลแห่งการปฏิบัติคุณธรรมด้วยความดีของทุกท่านส่งผลให้ท่านและครอบครัว ได้รับความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้โปรดรับผลการปฏิบัติคุณธรรมแห่งความดีของท่าน ส่งผลให้ท่านและครอบครัวมีความสุข มีความสันติได้รับริสกีที่ดีที่ฮาลาลสำเร็จทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ขอดุอาให้ท่านและครอบครัวมีความสุขในวันตรุษอีดิลฟิตรี ซึ่งถือเป็นวันรื่นเริงของ บรรดามุสลิมทั่วโลก ให้มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์ ได้รับริสกีที่ดีที่ฮาลาล ยะซากัลลอฮุคอยรอน
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงประสบแด่ท่านผู้มีศรัทธาท่านผู้มีเกียรติ ที่กำลัง รับชมรับฟัง รายการทุกๆท่าน ผมครูกอเซมอามิเซน ครูประจำชั้น ครูประจำโรงเรียนชัมซุลญามานในสังกัด มัสยิดยามิลุลอิบาดะห์ลาดบัวขาว นะครับในฐานะตัวแทนของโรงเรียนชัมซุลญามาน ก็ต้องขอแสดงความยินดี ขอแสดงความดีใจ ต่อ ท่านพี่น้องมุสลิมผู้ศรัทธาที่เคารพรักทุกทุกทุกท่าน ที่ท่านทั้งหลายได้ทำการถือศีลอด ตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงลงบทบัญญัติ ได้กำหนดให้พวกท่านทั้งหลายนั้น ได้ทำการถือศีลอดในเดือน Ramadan อย่างเคร่งครัด ท่านทั้งหลายนั้นถือศีลอดด้วยความอดทน ทนต่อความหิวทนต่อความกระหาย อดทนในการที่จะควบคุมอารมณ์ ต่างๆในสภาวะต่างๆให้มีความอิคลาสให้มีความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ตลอดระยะเวลาหนึ่งเดือนในการถือศีลอดในเดือน Ramadan ซึ่งเป็นเดือนที่มีเกียรตินี้ จนกระทั่งท่านทั้งหลายนั้นสามารถที่จะเอาชนะอารมณ์ไฟต่ำหรือที่เราเรียกว่านัฟซูอัมมาเราะห์ ของตนเองได้ นะครับตามความประสงค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เป็นอย่างดี ดังนั้นในโอกาสนี้นะครับตัวกับผม จึงขอวิงวอนขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้พระองค์นั้นได้ทรงโปรด ตอบรับ การปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ ในรูปแบบต่างๆตลอดเดือน Ramadan ไม่ว่าจะเป็นการละหมาด ทั้งฟัรดูทั้งสุนัต การอ่านพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน การซิกรุลลอฮ์ การบริจาคการซอดาเกาะห์ หรือการกระทำ ในเรื่องราวของความดีในรูปแบบต่างๆขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ทรงตอบรับอามัลอิบาดะห์เหล่านั้นของทุกๆท่าน อย่างเต็ม อย่างสมบูรณ์ นะครับ และขอได้ส่งผลให้ตัวท่านเองและครอบครัวของท่านนั้น ได้รับความโปรดปรานได้รับความยินดีความสุข ได้รับริสกีที่ฮาลาล นะครับรวมถึงได้รับความสำเร็จในหน้าที่การงานต่างๆขอวิงวอนขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ตัวท่านและครอบครัวของท่านนั้น ได้รับความสุขในวันตรุษไอดิลฟิตรีที่จะมาถึงนี้ ซึ่งเป็นวันรื่นเริง เป็นวันตรุษที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกำหนด ให้มีการแสดงความรื่นเริงเฉลิมฉลอง เนื่องจากผ่านการถือศีลอดตลอดเดือน Ramadan มา ขอให้ท่านทั้งหลายนั้นมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์นะครับขอให้ท่านทั้งหลายได้รับริสกี ที่ฮาลาลที่มากมาย และมีความ และมีความสุขนะครับในครอบครัวของท่าน ตลอดไปกุลอามินวะอันตุมบิค็อยรวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ กับผมนายสุชาติดิ่งพุ่ม ประธานชุมชนมัสยิดยามิลุนอิบาดะห์เขตสะพานสูง ขอเป็นตัวแทนสมาชิกในชุมชน ขอแสดงความยินดีต่อพี่น้องมุสลิมผู้ศรัทธา ที่ทำการถือศีลอดด้วยความอดทนต่อความหิว ความกระหาย และควบคุมอารมณ์ให้บริสุทธิ์ในเดือน Ramadan ที่มีเกียรตินี้ จนสามารถเอาชนะอารมณ์ที่ใฝ่ต่ำของตนเองได้เป็นอย่างดีกับผมขอถือโอกาสนี้ขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้โปรดรับผลแห่งการกระทำความดีของทุกท่าน และครอบครัว ได้รับความสุขสันติ ได้รับบรอกัตริสกีที่ท่านปรารถนา รวมถึงความสำเร็จแห่งโลกหน้าทุกประการ ขอดุอาให้ทุกท่านและครอบครัวได้รับความสันติในวันตรุษอีดิลฟิตรีซึ่งถือเป็นวันรื่นเริง หลังจากได้กระทำความดีตลอดหนึ่งเดือนที่ผ่านมา ให้มีความสุขพลานามัยที่สมบูรณ์ ได้รับริสกีที่ดี และครอบครัวที่อบอุ่น น่ารักตลอดไป กุลลุอามินวะอันตุมบิคอยริน อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีม ขอความสันติความเมตตาความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา โปรดประสบแด่ท่านพี่น้องผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ข้าพเจ้านายการีมยะรังวงศ์ในฐานะตัวแทนของสมาชิกสงเคราะห์ลาดบัวขาว ขอแสดงความยินดีต่อพี่น้องมุสลิม ที่ถือศีลอดตลอดเดือน Ramadan ด้วยความอดทน ด้วยความอดทนต่อความหิวกระหาย และควบคุมอารมณ์ใฝ่ต่ำได้เป็นอย่างดี จนสามารถเอาชนะอารมณ์ใฝ่ต่ำของตนเองได้ และในการนี้ทางสมาชิกสงเคราะห์ลาดบัวขาว ขอขอบคุณบรรดาสมาชิกทุกท่านที่ให้ความไว้วางใจในการบริหารของกรรมการสมาชิกสงเคราะห์ลาดบัวขาว ด้วยการชำระเงินสมาชิกสงเคราะห์ลาดบัวขาวเป็นอันดีตลอดมา ข้าพเจ้าขอถือโอกาสนี้ขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้โปรดรับ ผลแห่งการทำความดี ของท่านและครอบครัว ขอให้ได้มีความสุขความสันติ ได้รับริสกีที่ท่านปรารถนา รวมถึงความสำเร็จแห่งโลกหน้าทุกประการ ขอดุอาให้ทุกท่านและครอบครัว ได้รับความสุขสันติในวันตรุษอีดิลฟิตรี ซึ่งเป็นวันรื่นเริง หลังจากได้กระทำความดีตลอดหนึ่งเดือน Ramadan ที่ผ่านมา ขอให้มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์ได้รับริสกีที่ดีและมีครอบครัวที่อบอุ่นน่ารักตลอดไป ด้วยความปรารถนาดีจาก คณะกรรมการบริหารสมาชิกสงเคราะห์ลาดบัวขาว วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
Ramadan, Ramadan, welcome holy month Ramadan, welcome Ramadan.